กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมเนโกชิกับเกม heartbound นะครับชัยหัวเชื่อมเชื่อมหัวใจ หรือว่าจะเป็นขอบเขตหัวใจก็ไม่รู้ เรื่องนี้ แต่ว่า part ที่ 5 นะฮะ กับ heartbound นะ กับเราลอลน้องลอลนะฮะก็ที่จะ ตามหาอะไรบางอย่างเพื่อจะไปช่วยแบรอนกลับมานะครับหมาสุดโปรดเพื่อนรักเพื่อนสนิทของเรา เอาล่ะ มาถึงก็เริ่มเลยแล้วกัน ให้เราเดินไปไหนแก ชอบแบบให้เดินแบบในที่มืด โอ้ออสการ์ ว่าไงเด็กใหม่ ฉันเอง ฮะ ใช่ พร้อมหรือยัง พร้อมอะไรเหรอ ถึงเวลาที่จะกำจัดนายไงล่ะฮะเดี๋ยว อะไรเนี่ย นายไม่มีประโยชน์สำหรับ Tower Corporation แล้วฉันเลยต้องทำการลบนายออกไปละ โชคดีนะ ไม่จริงนะ ถูกแล้ว ฉันชื่อออสการ์ นายมีเวลา60 วินาที เด็กใหม่ ถอดปลั๊กได้ปะ อืด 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 ได้ปะ นายทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันเป็นสมบัติของ บริษัท นี่มันโต๊ะของบอสนี่นะ The Boss อ้าว อ้าว คิดถึงใช่ไหมล่ะเจ้าหนูทำไมตอนแรกเป็นมูรอนวะ มาไกลถึงนี่เพื่อจะมาเจอฉัน ตอนแรกมันเป็นกับพูดคำไม่ค่อยดีฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพูดคำดีขึ้นมา โอ้ มาตรงนี้สิเจ้าหนู มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะที่รัก เดี๋ยว ไม่จริงนะ เธอไม่ใช่เรื่องจริง อย่ายุ่งกับเด็กคนนี้ ไม่มีใครเคยพูดกับฉันแบบนั้น โอ้ พ่อ เขาสมควรจะได้รับสิ่งนั้นแล้วล่ะ แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นว่า เขาแค่ต้องการเวลาพักผ่อนหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยว เธอทำอะไรนะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ จบแล้ว You're done for เอ๊ะ ต้องสู้เหรอ มันจะมีเหมือนกับเป็น Undertale บ้างเหมือนกับว่าเรามีทางเลือกที่เราจะไม่ฆ่าเหรอ ไม่สู้ใช่ไหม โอ้ แต่ผมยังไม่รู้เพราะฉะนั้นผมจะสู้ทุกคน ฉันเป็นหัวหน้าที่นี่ไม่ใช่เธอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เธอจะทำร้ายฉันเหมือนกับที่เธอทำร้ายเขาเหรอ เอาขยะไปให้ ให้เขากินเหรอ ฮะ เดี๋ยว เราไม่ได้เอาขยะไปให้หมากิน นี่ไงมันย้อนให้เราดูว่าเราเอาไวกิ้งบีสให้มันกินนี่เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเพื่อน ไม่เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉัน กล้าดียังไงมาเถียงฉันเนี่ย เดี๋ยวนะ เธอชอบทำอะไรแย่ๆสิ ขโมยของจากคนแก่ โดยที่ไม่รู้ไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำว่าของนั้นไปทำอะไร กับที่เธอไม่ต้องการฉันไงล่ะเดี๋ยวเราไปทำอะไรมาอีกอะ เอ๊ะ เราได้ขโมยแอปเปิลเหรอรู้กับว่าเราไม่ได้หยิบมาแล้วเพราะแอปเปิลมันติดนะ หรือตัวนี้เราไม่ได้คุยด้วยซ้ำ <laughs> ไม่ได้ขโมยโว้ยมั่วแล้ว บ้าแล้วฉันไม่ได้ขโมยซะหน่อย กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแอปเปิลให้ขโมย <laughs> แกจะพูดจาว่าร้ายขนาดนั้นแล้วก็นะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว นายก็ปล่อยให้มันรอด เพราะว่านายรู้สึกเป็นห่วงแบรอนมากเกินไป เป็นเด็กที่ดีอะไรขนาดนี้นะเดี๋ยวนะ เราทำอะไรอีกเหรอเราฆ่ามันไม่ใช่เหรอ กูฆ่ามันโว้ย กูฆ่ามัน ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นซะหน่อยฉัน ตอนนั้นฉันโดน เป็นเพราะว่าความกลัวมันบังตาฉันต่างหากเราฉันเลยไม่รู้ว่านั่นคือเขา คือตอนนั้น ฉันก็ผิดที่ ฉันรู้นะว่ามันผิดแต่ว่า มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นหรอกนะ เอา แล้วตอนที่นายฆ่าโจล่ะฮะเดี๋ยวไปฆ่าโจตอนไหน เดี๋ยวนะ ฆ่าโจไหม อ๋อมันเลือกได้เหรอแต่เราไม่ได้ฆ่าดิ What รู้สึกแย่กับเธอนะเสียใจด้วยนะแต่ว่า สิ่งที่เธอทำตอนนี้คือทำร้ายคนอื่นไปเรื่อยนะ ฉันคงจะดีใจถ้าเกิดฉันช่วยเธอได้เดี๋ยว ไม่นะ ฉันเป็นคนควบคุมที่ต่างหากเล่า ทำไมแกต้องเกลียดฉัน ฉันไม่ได้เดี๋ยวนะทำไมมันเปลี่ยนข้อความเงี้ย ฉันเกลียดตัวเองใช่ เอ้า พ่อ ทำอะไรเนี่ย พ่อควรจะฟังลูกนะ พ่อควรจะสนใจลูกให้มากกว่านี้ พ่อสนใจแต่เรื่องงานฉันไม่ได้ลืมไปเลยว่า ควรจะทำอะไรในฐานะพ่อ พ่อขอโทษ ใช่ถูกแล้ว คุณทำอย่างนั้นไงดิ เฮ้ย นี่พ่อไม่เป็นไรไม่มีอะไร เอ๊ะบารอน บารอน เจ้าหมา เหมือนกับว่าถ้าเกิดตัวเลือกสุดท้ายนั้นเราเลือกว่าเราเกลียดเขาคนนั้นนะไอตัวนั้นมันน่าจะตายใช่ปะแต่พอเราเลือกว่าเราเกลียดตัวเองปุ๊บมันก็เลยมาหักเลือดเราแทน ซึ่งมันก็จบอยู่ดีแต่ไม่เข้าใจความหมายเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องลำบากนะที่จะมาเจอกับความทรงจำแย่ๆของเรานะ แล้วก็การที่จะผ่านมันไปได้มันยากกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่นายอยากจะให้มัน เกิดเรื่องอีกอย่างขึ้นแทน ไม่ต้องกังวลนะโอ้ยติดอ่างเลย ไม่ต้องเป็นห่วงว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่นี่หรอกนะ ฉันยังอยู่ข้างๆนายนะ บารอนไม่ นายต้องมาพูดถ้อยคำซึ้งๆแล้วก็จากไป โอ้ my ก็เหลืออีก2เมือง เอาเมืองนี้ก่อนนะ ไม่รู้อะไปตามนี้กันตาม นี่อะไรกัน ผมไม่รู้หรอกนะว่าเลือกอะไรแล้วมันจะได้เนื้อเรื่องแบบไหน ก็ไปเลยแล้วกันไม่รู้ ถือว่า ไม่รู้เรื่องฮะ มาถึง ตกไปที่ไหนไม่รู้อีกแล้วนะครับก็ใน part ที่5นี้ ขอให้เกมนี้จบเร็วๆเลยจะได้เป็นอิสระจากเกมนี้อีกรอบ เหมือนกับที่เป็นอิสระจาก Little Nightmare เขาดูโซมากเลยนะ ไม่มีอะไรที่ฉันไม่สามารถซ่อมได้หรอกนะ นายช่วยเขาได้เหรอแน่นอนนายหนูฉันช่วยทุกอย่างแหละ แต่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเซอร์ซี่ ช่วยฉันพาไอเด็กนี่กลับไปที่เมืองด้วยโอ้ ได้ไปที่เมืองอะไรแล้วเนี่ย เดิน อ่ะนี่คือสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ ทำได้แค่นี้ จะเป็นไรไหมนะ เออตื่นแล้ว ฮะ เขาขยับแล้วบอกแล้วไง ปาฏิหาริย์ทำงานเสมอเดี๋ยวนะ โอ้ สวัสดี อย่าทำร้ายฉันฉันทำแบบนี้ไม่ได้ฉันจะไม่สู้กับพวกนายหรอกนะ เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนู ที่นี่ปลอดภัยฉันชื่อว่าเซอร์ซี่ ส่วนฉันชื่อลามูน <laughs> ลามูน เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ ไอ้หนูทำงานช้าแล้วไปส่งจดหมายไปโอ้ ลามูนไปแล้วนะ มันเรียกเราว่า Green Friend ครับเพื่อนตัวเขียว ยินดีต้อนรับสู่ Animus นะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ฉันไปทำงานก่อนนะ ไปลองเลยเดินเล่นเล่นเดินเล่นดูก็ได้นะจ๊ะ ไป แปลว่าหลังจากที่เราคุยกับไอเจนั่นแล้วเราทำให้เรารู้ว่าแบบ เกมนี้มันมีในเรื่องที่แบบเปลี่ยนไปตลอดเวลามากเลยถ้าเกิดเราเลือกช้อยอะไรมามันจะเปลี่ยนไปหมดเลย แปลว่ามีโอกาสที่เราจะทำอะไรพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าวะ ช่างเถอะ เอ๊ะมีอะไรเขียนมาด้วยว่า อดทนไว้นะ เจ้า หนูน้อยอย่างนี้เหรอ โอ้แล้วรูป <laughs> รูปเป็นอะไรไม่รู้ห้อยอยู่บนต้นไม้แล้วก็เขียนด้านล่างว่าอดทนไว้นะ แหม ขึ้นอยู่กับมุมมองนะรูปนี้ <laughs> ปึ๊บ ที่นี่คือ Animus สินะ เมือง Animus แล้วทำไมต้นไม้ต้นนี้มีร่อง ต้นไม้ต้นนี้ก็มีร่อง เอ๊ะสะพานไปไหน โอ้ ไปด้วยเอ๊ะอะไรอ่ะ กบเหรอ <laughs> ทำตามในเรื่องก่อนนะฮะ เกมนี้ซาวด์แทร็กดีจัดเลยอ่ะชอบอ่ะ โอ้ สวนของเซอร์ซี่เหรอ เอ๊ะทางนี้ไปได้ปะ ไม่ได้ฮะ นี่เป็นบ้านของเซอร์ซี่กับลามูนนะฮะลามูนลามูน ชื่อเท่จัด นก โอ้ นกได้นก เอาเป็นเพื่อนตัวเขียวไปแล้วซะแล้วสิ เอ๊ะ มันอยู่ไหน ไอ้สัตว์ประหลาดนั่นอยู่ไหน เอมิลิโอ เดี๋ยวนั่นมันเพื่อนตัวเขียวของฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ ลามูน โอ้ยเอมิลิโอ ถึงเวลาแล้วนะ จัดการ อย่าต่อยผม แกทำอะไรนะ ฉันอัดกับสัตว์ประหลาด เอมิลิโอ แกนี่มันทึ่มจริงเลย ผมไม่เป็นไรครับแต่ไม่ต่อยแรงจัง ฉันก็แค่จะมาตามหาบารอนแล้วก็กลับนะบารอนเพื่อนนายเหรอ ตอนที่ถามแล้วก็เขาเป็น ผมจะพูดความจริงแล้วกันนะฉันไม่ค่อยรู้หรอกนะว่า ตอนนี้เขาเป็นอะไรอะแต่ ชิ้นส่วนของเขาบางอย่างอยู่ที่นี่แหละชิ้นส่วนบางอย่างอยู่ที่นี่ งั้น นายสองคน กลับบ้านไปซะเข้าใจไหม เอ๊ะเขาเรียกว่าแมมเหรอว่าเซอร์ซี่เป็นผู้หญิงเหรอ เธอเป็นผู้หญิงสินะ <laughs> <laughs> เซอร์ซี่ เธอจะช่วยฉันเหรอ ขอบคุณมากนะ แต่ ฉันจะไปข้างล่าง แล้วเซอร์ซี่อยากให้ไปข้างบน แวะไปดูกันดีกว่า เอ๊ะเซอร์ซี่ไม่อยู่แปลว่าเราต้องไปข้างล่างสิงั้น แล้วเดินขึ้นมาทำไมเนี่ย ไป โอ้ ละมุน ว่าไงเพื่อนตัวเขียว ฮะ ขอโทษเรื่องเอมิลิโอด้วยนะ เขาแค่อยากจะเป็นฮีโร่แหละบางที บางคนคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันบ่อยๆนะ ฉันก็เลยจะให้อะไรเป็นสิ่งชดเชยนะ มันคือ นาฬิกาไงล่ะ ไว้ดูเวลาเป็นชั่วโมงได้ มันดูพังๆไงด้วยนะ จริงๆเอมิลิโออาจจะซ่อมได้นะ เขาซ่อมของเก่ง คุณจะหาเขาเจอได้ที่ถ้ำ ทางตอนใต้นะ ดูต้นแคคตัสไว้ก็คือต้นกระบองเพชร ฉันต้องมีงานที่ต้องทำนะ save ก่อนนะไม่รู้ save จ้า ไม่นอนไม่นอนไปเล่นต่อ นอนเพื่อกลับไปดูของในห้อง ให้เราไปที่ถ้ำเหรอ นี่ปะ นี่ไงต้นกระบองเพชรเต็มหมดเลย ไปหาเอมิลิโอนะครับเพื่อ ฉันชื่อเทอรี่ What Oops คริสตัลเต็มหมดเลย ขโมยได้ปะ <laughs> เนี่ย เอมิลิโอ เอ๊ะเอมิลิโอคุยกับใครปะ เอมิลิโอฮะอะไรเออ แต่ว่าเหมือนกับเราตอนนี้ในตัวเรามีทั้งฝ่ายไม่ดีเป็นฝ่ายเป็นด้านมืดของเราฮะ พยายามจะบอกว่ามันทำร้ายนายนายทำร้ายมันคืนสิ เราก็เลยตอบไปว่าไม่ครับ อามาดิโลเขาไม่ได้ตั้งใจนะ อ๋อเขาชื่ออเมริโอเพราะว่าย่อมาจากอามาดิโล disappoint แล้วก็อะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน เดี๋ยวนะ ไม่ต้องบอกฉัน ฉันทำพลาดไป2 ครั้งแล้ว ละมูลบอกว่าให้ฉันมาหาเรื่องซ่อมนะ เป็น quest ที่ดี เราจะต้องไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฮะ เรา เฮ้ ถ้านายเป็นอัศวินของฉันแล้วก็หมายถึงว่าเป็นนักดาบของฉันแล้วก็เราจะไปจากที่ได้เร็วตามมาฮะ อะไรของเขาวะ ไปขุดเหรอ เดี๋ยวแวะขโมยของก่อน อามาดิโลนี่คือจะเป็นตัวนิ่มหรือเปล่าฮะ ถ้าภาษาไทย ไปไหนแล้ว เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสยองขวัญทั่วไปเลยเนี่ยแบบนี้ โอ้เขียวเชียว ดีมาก หนังสยองขวัญเกี่ยวกับเห็ดเหรอฉันชอบมากเลย อาเมริโอเป็นไรอ่ะ อาเมริโอ squire ก็คือแปลว่านักดาบแล้วเนี่ย ไปหาของที่เราต้องใช้ซะไปหาของเหรอ ของมาซ่อมงี้ปะ แล้วก็อย่าลืมทำทางหนีที่ไล่ด้วยล่ะ ลองอามาดิโลใส่ ถอนหายใจอย่าง เยือกเย็น ถอนหายใจยาวๆนะครับ ฉันบาดเจ็บ เห็นชัดๆนะ นายนี่มันตาดีจริงๆเลยไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะฉันกลับบ้านได้ ให้ช่วยอะไรปะ ช่วยงั้นเหรอ ช่วยพากลับบ้านไหม ขอบคุณมากนะ ฉันชื่อลอ ขอบคุณมากนะลอไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวค่อยมาทำเองก็ได้ พาส่งบ้านก่อนขอบคุณมากนะลอ ต้องกินน้ำบ่อยๆนะ พูดมากจนคอแหก <laughs> เหมือนกับลามูมันบอกว่าไอ้มาริโอนั้นชอบทำตัวเป็นอัศวินนะ ชอบทำตัวเหมือนกับว่าเป็น นั่นแหละอัศวินเกี่ยวกับพวกทำ quest เลยต่อเวลา ฉันจะไปออกไป สำรวจถ้ำ โอเคฮะพักเสร็จแล้วเหรอ ร่างกายพร้อมแล้ว โอ้ยเจ็บจังเลย พร้อมบ้าเลยเจ็บขนาดนี้ ก็คือตอนนี้เหมือนกับว่ามันบาดเจ็บแต่ว่ามันอยากจะไปกับเรา เราเลยบอกว่าไม่ต้องไปอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปเอง ถ้าจัดการได้นะนายนอนไปเถอะแต่ฉันบอกให้นอนไง นอนแล้วจ้า เอาไปด้วยได้ปะ ไปทำหน้าที่ของเราฮะ สำรวจถ้ำ เอ๊ เราคุยมันตรงทางขึ้นใช่ปะเอ๊ะอะไรเนี่ย หินอันใหญ่ขวางทางของคุณอยู่นะ ทำลายหินเลยไหม ไม่อะไม่อยากทำลายเลยอะ ดูไม่ค่อยน่าจะทำลายเท่าไหร่เลย นายมันอ่อนแอ อะไรเนี่ยไอ้หนังสือนี่มันคอยจะบอกเราตลอดจริงๆไม่ใช่หนังสือหรอกหมายความว่าเราในด้านไม่ดีของเรา จริงว่าเราทำลายหินปลาวาฬได้สินะแต่เราไม่ทำลาย เอ๊ะ ดูทำท่าดีใจมากเลย ว่าเขา happy ที่เราไม่ทำลายอย่างนี้ใช่ปะ เพื่อให้เรามาอ้อมแค่นี้เนี่ยนะ What อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคตามนั้น เราต้องไปทางขวาครับไม่จำเป็นต้องทำลายหินก้อนนี้ แกมันอ่อนแอมาตลอด งั้นเหรอ จริงเหรอ เธอพูดถูกเกี่ยวกับเรื่องของนาย ทุกคนพูดถูก รู้ไหมทำไม ไม่รู้โว้ย แล้วคุณจะรู้เฮ้ อะไรของเขาวะเนี่ย นายจะรู้ในตอนสุดท้าย รู้ทีหลังว่าเนี่ยรู้ตัวช้า แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ไม่สำคัญอะไรหรอก เพราะว่าพวกมันกำลังมา พอได้แล้ว บางทีนายต้องตื่นขึ้นมานะฉันบอกว่าพอได้แล้วไงเล่า เป็นทางเป็นตัวเลือกของนาย อะไรอ่ะ โอเคเข้าไปดู มีอะไรอยู่ในนั้น It's very persistent มันช่างตื้อเหลือเกิน มีแต่จะไปข้างหน้าไม่ยอมหยุด ไม่นะอีกแล้วเหรอ อย่ายอมแพ้นะสู้ๆเอ๊ะ ไม่ใช่นายที่จะมีสิทธิ์เลือกนะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นผู้หญิงเหรอ Dear sister เฉยอันนั้นเป็นผู้ชายเหรอ ให้เวลามันหน่อยสิ อะไรเนี่ยยังไม่ได้มาเล่นเกมนะ เขาบอกว่ากำลังคุยเกี่ยวว่าเส้นทางของเรานะ เดี๋ยวนะ He said about helping him เราจะช่วยเขาในการเดินทางไปในเส้นทางของเขา What มันคุยอะไรกันแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าทำในเรื่องมัน <laughs> ยังไม่เข้าใจแหละมันต้องไม่เข้าใจดิ แกบอกอะไรฉันเนี่ย มาคุยกันแล้วก็เสร็จจากไป คุณได้หินที่เรืองแสงออกมา แต่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยโอ้ สัตว์พูดได้ หัวลอยได้ อะไรอีกอะ อย่าลืมฉันสิ หนังสือพูดได้ด้วย เฮ้ย ไปไกลๆแถหนังสือนี่ กลับเลยไหม อยากเดินกลับฮะ เอ้ย งงๆอ่ะเกมนี้ มันบอกว่าสามารถลัดได้ แต่ว่าเดินกลับแล้วกัน อยากรู้อาจจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่า อาจจะมีอะไรดักรอเราก็ได้นะ แต่ที่เราจะกดแบบกลับรวดเร็ว ชา เดินทางกลับฮะ นี่ชั้นหนึ่งอ่ะใช่ปะเออใช่ใช่ใช่ คุณก้อนหินปลาวาฬนั้นก็ดู happy นะ ปล่อยเขาไปกัน ฉันเป็นคนอ่อนแอตรงไหนเนี่ย <laughs> เราไม่ใช่คนอ่อนแอนะ เพราะฉันคือลอลอย่างเงี้ยล่ะ ลอล ฉันได้ก้อนหินมาแล้ว เดิน ตื่น ลอล ฉันพร้อมจะเดินทางอีกรอบแล้ว ฉันทำเสร็จแล้วแหละ จัดการมัน ทำไมต้องทำร้ายมันด้วยล่ะ เดี๋ยว ไม่เล่นแล้วจ้ะ ไม่เล่นแล้ว ฉันเจอก้อนหินก้อนนี้มา เอ๊ะ คุณเจอเหรอ ใช่ รักช่วยซ่อมนาฬิกานี้ให้หน่อยสิ ได้เลย ฉันแค่ต้องการให้นายซ่อมอันนี้นะ ถ้าฉันจะไปแล้วเนี่ย อ่ะ ขอบคุณ ใช่ โอเค จริงๆเมื่อกี้มีตัวเลือกว่าให้เรา เลือกที่จะว่าทำไปพามันไปทำ quest ต่ออย่างนี้หรือว่าเลือกว่า พอได้แล้ว อะไรประมาณนี้เราก็เลยไม่ได้เลือกว่าพอได้แล้วไม่เราเลือกว่าพอได้แล้วเพราะเราจะได้รีบเสร็จ แต่จริงๆเราต้องเลือกไหนวะ เป็นเลือกอะไรก็ได้ปะเพราะมันเป็น เนื้อเรื่องมันขึ้นอยู่กับตัวเลือกของเรา <laughs> ถือว่าเราเลือกไปแล้วกันเนาะ ฉันซ่อมไม้ด้านหลังไม่ได้ฉันซ่อมน้ำเข็มได้นะ เฟิร์นสามารถซ่อมไม้ด้านหลังได้แหละไปหาเฟิร์นสิ เฟิร์นเหรอ ทำไมอเมริโอกลายเป็น cold silence นะก็คือความเงียบ เข้าปกคลุม ชิโต้หรือว่าเราเลือกอะไรผิดวะ เอ๊ะนอนแล้วเหรอเอมิลิโอตื่น เอ๊ะ หรือว่าพอเรามาเล่นด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาซึมเลยอย่างเงี้ยหรอ แล้วสำหรับ part นี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ